กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีที่ต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็เอาคลิปดีๆกับเกมเกิดมาทั้งทีก็เป็นสไลม์ซะแล้วนะก็เป็นคลิปที่สองนะก็จะมาแนะนำตัวละครเริ่มต้นที่ต้องรีหานะซึ่งถ้าได้มาแล้วก็จะเล่นได้สบายระยะยาวๆนะฮะ ส่วนวิธีการรีก็ยากนะฮะยากยาก ใครจะรีหาก็รีนะครับผมแต่ผมคนนึงแล้วก็ได้แล้วนะผมได้ยูเอ่อ ยูคิแล้วก็พอแล้วนะครับผมเนาะส่วนตัวละครดีๆหลักๆที่จะต้องรีหาก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นตัวที่เขาหากันนะเนาะ ก็มาดูที่ตรงนี้ครับความสัมพันธ์นะฮะ ตัวแรกเลยฮาคุโร่นะฮะ ตัวฮาคุโร่ตัวขาวตัวนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นฮาคุโร่ร่างนี้นะผมตัว S ระดับ S นะฮะ ฮาคุโร่ระดับอ่า combo S นะฮะเป็นสาย combo S ควบคุมเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเล่นกันเยอะมากนะเป็น damage ที่ ชักดาบฟันศัตรูหนึ่งครั้งและทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็ ดาบพิฆาตนะฮะอันนี้คือโจมตีทั่วไปดาบพิฆาตก็คือ หากใช้ ยี่สิบ cooldown เปิดหนึ่งเกมหนึ่ง turn cooldown การใช้สอง turn นะฮะ ฮาคุโร่เคลื่อนที่ไปตรงหน้าเป้าหมายที่เลือกไว้ในพริบตานะฮะชักดาบฟันศัตรูนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะต่อ ต่อตัวและ ต่อตัวละครทั้งหมดในแถวเดียวกันนะฮะแถวเดียวกับ unit ที่ตนเลือกนะฮะ ก็คือแถวเดียวกันเนี่ยนะถ้าตัวที่มันเลือกนะครับผมแล้วก็ทำลาย ซัดล้มต่อเป้าหมายที่เลือกไว้ด้วยนะฮะ ส่วนพรสวรรค์ก็เป็นแดนจิตกระบี่นะ ขณะที่ฮาคุโร่เปิดการโจมตีทั่วไปมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มจำนวนขั้นโจมตีทั่วไปและทำให้โจมตีทั่วไปอีกครั้งสามารถ เกิดซ้ำได้ damage มันจะรุนแรงฮะตัวนี้ก็มีคนหาเยอะมากนะ อันนี้จิตดาบพิฆาต combo เนาะเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดล้มจะเกิด skill combo ฮาคุโร่กระโดดขึ้นฟันใส่ศัตรูตรงหน้าทำ damage หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะและทำให้สถานะซัดถอยนะฮะ คำชี้แนะของครูฝึกเนี่ยก็คือพรสวรรค์นะของเขาก็คือขณะที่ฮาคุโร่เปิดการโจมตีทั่วไปมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีม มีแรงโจมตีที่ จะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่มีแรงพลังโจมตีที่สุดเนี่ย ยกเว้นฮาคุโร่เองทำการโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะผมนะ ก็เป็นตัวที่ อ่า ก็หายากเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่เคยจะรีหานะผมว่า อ่าผมขี้เกียจรีนะฮะถ้าจะรีใน BlueStacks มันง่ายกว่ามือถือนะมือถือต้องโคลนนะต้องโคลนแอป นะต้องใช้แอปโคลนนะส่วน BlueStacks ก็ทำเป็นจอหนึ่งจอสองจอสามจอสี่นะฮะแล้วก็ ถ้าจอหนึ่งอ่า อ่ารีไม่ได้เล่นเกตก็อย่าเพิ่งผูกนะก็ไปที่จอสอง อ่ารีไม่ได้ก็อย่าเพิ่งผูกอ่าอย่าเพิ่งผูกนะจนไปถึงจอสี่จอห้าจอหกถ้าจอเจ็ดรีได้ก็ค่อยผูกบัญชี Gmail นะผูกบัญชีก็อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะผมเนี่ยเห็นไหม ซ้ายมือตรงนี้ก็มีบัญชี Google กับบัญชีอ่า Facebook เนาะเข้าไปได้เลยนะ อ่าส่วนตัวที่สองนะฮะ อ่าโชเอนะฮะโชเอคือโชเอร่างนี้นะผมนี่โชเอร่างนี้ ร่างพิฆาต S นะฮะที่เขารีหากัน มันจะแยกร่างได้ด้วยนะฮะแล้วก็โจมตีที่รุนแรงนะฮะบางคนก็น้องใน stream ก็บอกมาว่าโจมตีโอ้เจ็ดพันห้าร้อยแล้วพี่ใส่ชุดใส่ใส่เซตนินจาอะไรเงี้ยเนาะ อ่าก็มาดูเอานะ skill เป็นยังไงนะฮะ ดาบพิฆาตของมันก็คือเนี่ยโชเอ อ่า โชเอและร่างปลอมของเขาเคลื่อนที่ไปในเขตศัตรูในพริบตาและกลายเป็นแสงสีฟ้าเข้าใส่ศัตรูทำ damage สี่ครั้งต่อศัตรูทั้งหมดนะฮะ ร่างปลอมมากขึ้นหนึ่งตัวจะทำ damage เพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งการโจมตีแต่ละครั้งนะฮะ ทำ damage หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพัสทรง passive เนาะ combo ต่างๆพรสวรรค์ก็ตามนี้เลยครับผม ใครที่ จะรีหาก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะฮะ damage ที่ดีมากเหมือนกันมีร่างแยกด้วยนะครับผมอ่า ส่วนตัวต่อไปนะฮะ เป็นตัวยูคิลูกรักของผมนะตอนนี้ ยูคินะฮะเดี๋ยวหาดูก่อนอยู่ตรงไหนนะฮะ อ่ายูคิ อ่าคางุระซากิยูคิตัวนี้นะครับผม ซึ่งผมชอบมากเลยนะแล้วผมก็ใช้จริงด้วยนะฮะ คือยูคิมันดีมากนะฮะ ดีตรง skill นี้เลยครับผมเนี่ย อ่า ขออภัยนะฮะโจมตีอย่างหนักหน่วงใส่เป้าหมายที่เลือกไว้ทำ damage แรงมากครับ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ หากฆ่าเป้าหมายได้จะทำ damage สองร้อยหกสิบ ต่อศัตรูที่เหลือค่า เอช พี ต่ำที่สุดทันทีก็คือ สมมุติเราใช้การโจมตีหมู่นะฮะติดน้ำแข็งหรือว่าอะไรแล้วแต่เป็นการโจมตีหมู่แล้วเลือดมันเหลือปิ่มๆนะฮะ เหลืออยู่ห้าตัวหรือเหลือกี่ตัวก็ช่าง ยูคิจะเตะตาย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 นะผมทำสูงสุดได้สี่ครั้งนะฮะ มันจะเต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 ะตายหมดเลยครับผมนะอย่างดีมากนะตัวนี้นะฮะ สุดยอดมากแล้วอันนี้ผมชอบมากพรสวรรค์ของมันนะเหมือน passive ติดตัวนะ ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปจะฟื้นฟูเลือดด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะ มันจะเด้งเลือดถ้าทำยูคิได้ตัวซ้ำเยอะๆนี่จะเด้งเลือดเยอะมากนะผมเป็นตัวที่ดีมากนะฮะใครแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายเดียวคอยเก็บเก็บ spare นะเอาไว้อยู่กับทีมที่ เป็นโจมตีหมู่นะฮะใช้ทั้งสอง ใช้ตัวยักษ์แดงนะฮะ เบนจิมารูเป่าก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ตัวหลักของเราธงสีฟ้า ใช้พลังสายฟ้าฟาดเข้าไปนะครับผมแล้วเหลือ damage น้อยๆนี่ก็คือใช้ท่าไม้ตายของตัวนี้นะฮะ ดีมากๆนะยูคินะฮะสำหรับผมก็ประทับใจมากตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปชีออนที่เดี๋ยวเราก็จะได้กันเนาะ ชีออน เป็นตัวที่ดีนะฮะผมเดี๋ยวนะหาก่อนนะฮะ นี่ฮะชีออนนะฮะร่าง S นะฮะ โจมตีทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากใช้ดาบฟันทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะก็แรงอยู่นะ แต่อ่า skill สุดอ่าถ้าไม่ตายนะฮะ อ่า ชักดาบออกมาแล้วก็โดดฟันหนึ่งครั้งทำ damage หกร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายที่เลือกไว้ซัดลอยเป้าหมายนะฮะและทำให้เอฟเฟกต์ stun นะฮะทำให้ศัตรู stun ทำให้ศัตรูลงมือไม่ได้หนึ่ง turn นะฮะและทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายสามตัวแบบสุ่มนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเนาะ นะครับผม จะมีโต้กลับด้วยนะจะมีโต้กลับด้วยนะ passive นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีทั่วไปพิเศษไม่เคย combo ใส่ศัตรูตัวนี้หาก อ่า ริมูรุถูกโจมตีโอกาสจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนะ อันนี้ก็ แรงโน้มถ่วงนะฮะ อันนี้ก็เป็นพรสวรรค์หมดความอดทนหลังสอง turn เป็นต้นไปการโจมตีทั่วไปของชีออนจะทำ damage เดี่ยวกับ กันต่อตัวละครที่อยู่ข้างหลังเป้าหมายก็เป็นตัวที่เขารีหากันอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ดีมากนะผมเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะ เอ่อถ้าใครเติมนะ มันชื่อตัวอะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ ชีวิตเอ่อชีวัต หรือชีอะไรสักอย่างเนี่ยตัวที่มันเติมอ่ะ ตัวเติมมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ อันนั้นก็เป็นตัวใครเติมตังค์มันก็จะดีมากนะ มันชื่อชิชิอะไรสักอย่างนะผมขออภัยด้วยนะใครเติมตังไปก็จะดีนะ เออมันชื่อชิอะไรวะผมลืมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนที่ดีนะอีฟิตนะครับผม ผมหาดูก่อนนะมีไหม อ่า ไอตัวที่มันเติมตังค์อ่ะแพ็คเติมตังค์นะฮะเอออันนั้นแหละก็ เขาว่าเก่งนะเออ ใครเติมแล้วชีวิตสบายนะ ชีวิตหรือเปล่านะชีวิตหรือชื่ออะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ เออที่เป็นแพ็คเติมตังค์นะฮะเติมไปเลยนะฮะ ส่วนมิลิมนะมิลิมก็ยังไม่มานะแต่ถ้ามาแล้วก็จะดีมากนะเป็นตัวที่ระดับ เอส เอส ตัวเดียวนะฮะ ก็เขาว่ายังไม่เห็นกันเลยเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งที่เขารีหาครับมันชื่อว่าก๊อปนะฮะก๊อปตะนะฮะก๊อปตะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ก๊อปตะตัวนี้ จะเป็นสาย combo นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ดีมากแล้วก็เขารีหากันนะครับผมก๊อปตะก็ จะเป็น ดี พี เอส ต่อเนื่องนะฮะ สาย combo นะ โจมตีทั่วไปก็จะพุ่งไปตรงหน้าอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ตวัดกระบองนะฮะสองครั้งแต่ละครั้งทำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ skill นี้นะผมแรงพอกับ ยูคิของผมเลยนะฮะ ก๊อปตะใช้การย้ายเงาเคลื่อนที่ไปด้านหลังศัตรูในพริบตาและทำการเตะด้วยพลังเวทเงาทำ damage ต่อเป้าหมายที่เลือกไว้ด้วยนะฮะและซัดลอยซัดถอยนะฮะเป้าหมายและเพิ่มอัตรา critical ของ skill พิฆาตครั้งนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พรสวรรค์ก็โอ้โหสุดยอดมากนะ อ่ากอปตะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปะทุพรสวรรค์ทำให้ skill พิฆาตมี cooldown ลดลงหนึ่ง turn นะฮะ อย่างดีนะฮะ cooldown ลดลงหาก skill พิฆาตมี cooldown เป็นศูนย์การใช้ skill พิฆาตครั้งนี้จะหักใช้พลังงานเป็นศูนย์ด้วยนะฮะ ว่าอย่างดีนะตัวนี้ อันนี้ combo คือไล่ตีรุนแรงนะฮะจะเป็น combo ซัดถอยนะแล้วก็ซัดล้มนะสถานะต่อไปนะ ส่วนพรสวรรค์อันนี้ก็เมื่อในสนามรบในสนามรบมีตัวละครปล่อย skill พิฆาตหนึ่งอย่าง ก๊อปตะจะมีอ่า ก๊อปตะจะมีแรงโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันได้นะมากสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมโอ้โห เมื่อในสนามรบมีตัวละครปล่อย skill พิฆาตทุกหนึ่งอย่างนะฮะ ก๊อปตะจะโจมตีแรงก๊อปตะจะมีแรงโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะซับซ้อนทับได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากนะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ น่าน่าได้มากน่ารีหามากนะผมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีตัว เบนนิมารูนะร่างร่าง S นะคือตัวนี้ครับผมนี่ ตัวนี้ก็จะดีมากเหมือนกันนะฮะ skill พิฆาตนี่ก็แรงนะ สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมดและเพิ่มสถานะเพลิงดำนะฮะ หนึ่งชั้น ก็คือหนึ่งอ่าหนึ่ง turn นั่นแหละ อ่าหนึ่งครั้งประมาณหนึ่งครั้งหนึ่งชั้นก็คือหนึ่งครั้งแหละแปลภาษาภาษาเอ่อภาษาจีนเนาะ หนึ่งครั้งนานสอง turn เพลิงดำ แต่ละ turn จะได้รับ damage สิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn นะฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากเนาะซ้อนทับกันได้มากสุดสามครั้ง ลบล้างไม่ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้โคตรดีนะถ้าใครได้ไปนี่แจ่มมากนะผม นี่ ชักดาบฟันทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพลิงดำหนึ่งขั้นนานสอง turn อีกต่างหากนะฮะ เพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มเนี่ยเมื่อเบนนี่มันรูอยู่ในสนามรบเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนไม่ได้นะทับซ้อนไม่ได้ มันก็บอกอยู่เนาะซ้อนทับได้ไม่ได้ skill พิฆาตของเบนนี่มารุนะฮะจะทำ damage เพิ่มเติมนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่มีเพลิงดำ โหแรงมากนะตัวนี้นะผมนะ ใครเปิดได้นี่เจ๋งมากนะครับผม อ่าแล้วก็จะมี ที่เข้าหากันอีกตัวหนึ่งนะผมนี่นี่นี่ฮะ มิซากินะครับผมมิซากิตัวนี้นะฮะ ดูนะ มิซากิตัวนี้นะฮะ พุ่งเข้าไปโจมตีข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะฮะทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ulti ก็นะฮะ มิซากิตวัดเปลวไฟขนาดยักษ์นะฮะหนึ่งหนึ่งลูกนะฮะทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบเอ่อหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวละครทั้งหมดในแถวของ unit ที่เลือกไว้ ก็คือแถวเนี้ย สมมติมีศัตรูอยู่สามตัวอยู่ในแถวตอนลึกก็โดนไปเลยเต็มๆนะฮะ และเพิ่มลุกไหม้ทับซ้อนได้สามชั้นนะฮะสามครั้งนะฮะ นานสอง turn แต่ละ turn ลุกไหม้นะฮะจะสูญเสีย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของพลังโจมตีนะ เฮ้ยอย่างดีนะตัวนี้นะฮะ เนี่ย damage ทั้งหมดที่เคนยะมิซากิทำจะหักเอฟเฟกต์ลุกไหม้หนึ่งหนึ่งครั้งบนตัวศัตรูและทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงโจมตีหนึ่งครั้งด้วยนะฮะแปลมันก็จะแปลกๆหน่อยนะแต่ว่าก็เข้าใจอยู่นะ การโจมตีทั่วไปนะฮะ การโจมตีทั่วไปของเคนยะมาสกิ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีด้วยประเอไฟในระยะไกล ทำ damage เดี่ยว สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายและเพิ่ม โอ้ลุกไหม้หนึ่ง หนึ่งครั้งนะฮะลุกไหม้ทับซ้อนได้สูงสุดสามครั้งนานสอง turn แต่ละ turn จะสูญเสีย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากครับผมดีมากนะฮะ passive ของมันดีมากนะ ก็เป็นตัวที่ น่าปั้นมากนะผมเนาะ อ่าก็จะเป็นตัวละครหลักๆที่ผมบอกไว้นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะใครที่รีหาได้นะฮะก็ต้องรีนะฮะ ถ้าไม่รีเราก็จะเสียเปรียบเขาเนาะ อ่า ก็จะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว หกตัวเจ็ดตัวนะฮะแปดตัวละครนะฮะที่จะต้องรีหานะฮะก็จะมีฮาคุโร่นะฮะ เช โชเอนะฮะ ยูคินะฮะยูคิคือตัวนี้นะฮะของผมเนี่ย นะยูคินะฮะตัวนี้ นะฮะฮาคุโร่โชเอยูคิ เบนิมารูร่าง S นะครับผม แล้วก็มีชิชิออนนะฮะชิออนก็คือตัวนี้นะผมนะ ก็ชูนะอาชูเออลืมบอกชูนะอีกตัวนะฮะชูนะ อ่าชูนะร่างนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะผมเนี่ยชูนะนะครับผม เกือบลืมเลยนะฮะชูนะไฟรวมผ่านศัตรูทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโจมตีทั่วไป อ่าพิฆาต ชูนะอัญเชิญแดนศักดิ์สิทธิ์ออกมาช่วยฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดแก่ตัวละครทั้งหมดฝ่ายตนนะและลบล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดเลยนะผมไออย่างดีเนี่ยผมก็อยากได้มากแต่ละ turn จะซ้อนอ่ะอันนี้พรสวรรค์แต่ละ turn จะซ้อนทับสถานะผิดปกติหนึ่ง อย่างที่ฝ่ายตนได้รับในเกณฑ์และฝ่ายตรงข้ามอ่า unit ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะ แล้วก็สายฟ้านะ combo ซัดลอยกับซัดล้มเนาะ พรสวรรค์ทุกๆสอง turn เมื่อเริ่มต้นในแต่ละ turn ชูนะจะสุ่มใช้การทูต สันติกับศัตรูหนึ่งคนทำให้เขาไม่สามารถโจมตีทั่วไปได้นานหนึ่ง turn โอ้ยเหมือนใบ้เลยนะฮะ passive เหมือนเนี่ยทุกๆสอง turn เมื่อเริ่มต้นในแต่ละ turn ชูนะจะสุ่มใช้การทูตนะฮะกับศัตรูหนึ่งคน โอ้โหดีมากนะตัวนี้อยากได้เหมือนกันนะแต่ผมขี้เกียจรีนะผม <laughs> ดีนะเป็นตัวที่ดี support ตัว heal ด้วยนะตัวนี้ตัว heal แรงนะ ตัว heal ที่ผมมีก็อีกตัวนึงคือตัวนี้อ่ะ มันเป็น tier list ที่ใช้ยากครับใช้ยากทุกอย่างมันใช้ยากตัว heal ตัวนี้นะผมนะ ต้องติดตาสัญลักษณ์ก่อนแล้วก็ถึงจะโจมตีโดนตีอ่าตาสัญลักษณ์ก็ถึงจะ heal เนาะ ก็เป็นอันนี้นะผมก็ตัวหลักๆก็มีประมาณนี้นะผมนะก็จะมีฮาคุโร่ชูเอ ยูคิเบนนิมารูนะครับผม แล้วก็ชิออนชูนะนะฮะ แล้วก็ก๊อปตะนะครับผมก๊อปตะนะฮะ นี่ก็ตะ ก็จะเป็นเจ็ดตัวละครนะผมเนาะก็จะเป็นเจ็ดตัวละครที่ต้องรีหานะฮะเบื้องต้นก็จะไปได้ยาวๆส่วนชูน่านี่ผมสนใจมากนะผมเนาะ เนนจิบมารู้ผมสนใจทุกตัวหน้าหน้าปั้นหมดเลยครับผม ยังไงก็เอาไปปั้นไปใช้กันนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมเนาะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่เล่นเกมนี้อยู่ก็เกมเพิ่งเปิดใหม่ก็ค่อยๆเล่นไปนะผมเนาะ ใจเย็นๆนะใครรีไม่ได้ก็อย่าใจร้อนค่อยๆรีไปนะ ว่าเล่นแต่รีในคอมนี่รีง่ายนะยังไงก็ จบคลิปเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวจะทำมาให้ดูเรื่อยๆนะฮะตรงไหนมีอะไรก็จะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่ยังไงก็ขอให้รีได้ทุกคนนะฮะยังไงก็ฝากช่อง mtogame กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม